สวัสดีค่ะ พบกับนู๋ปุ้ย channel อีกแล้วนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะเรื่องของการเตรียมเตานะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาพูดถึงการเตรียมเตาและควบคุมอุณหภูมิไฟนะคะ ว่าจะย่างไก่ออกมาได้สวยงามยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผู้ช่วยของเราเลยค่ะ ค่ะพี่หนึ่งการเตรียมเตาและควบคุมอุณหภูมิไฟอะค่ะ เราต้องทำยังไงคะ
อ๋อ ก่อนอื่นต้องจุดไฟก่อนนะครับ แล้วก็ให้ไฟติดมาเป็นลักษณะนี้ก่อนนะครับผม เออ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ขี้เถ้า ในการโรย หน้าเตาถ่านแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเหมาะกับการย่างนะครับ ไฟจะไม่ลุกเกินไปนะครับ ไม่ใส่เยอะนะครับ จะทำให้เตาถ่านของเราดับ เร็วนะครับ
แล้วการใส่ขี้เถ้าอะค่ะ มันมันจะเป็นการควบคุมอุณหภูมิไฟยังไงคะพี่หนึ่ง
อ๋อ จะทำให้ไฟสม่ำเสมอนะครับ เวลาเราย่างออกมาปุ๊บ จะทำให้ไก่เราไม่ไหม้นะครับ เราจะได้ไก่ที่ สวยงามนะครับ ย่างออกมาแล้วลูกค้าชอบนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เตรียมขี้เถ้าประมาณนี้
นี่นะคะโรยขี้เถ้าประมาณนี้เลยนะคะ
ครับ
แล้วแผงล่ะคะ ใช้แผงประประมาณไหนคะ
แผงนี้ต้องเป็นแผงสแตนเลสนะครับ จะให้ความร้อนดีมากนะครับผม แล้วก็ให้ ทำความสะอาดง่าย ทำให้ไก่ของเราเนี่ยไม่ติดแผง และย่างไก่ออกมาสวยงามนะครับ ไม่ดำครับผม
ค่ะ ต่อไปพี่หนึ่งจะลงอะไรก่อนเลยคะ
อ๋อ ก็เอา เอ่อไอ้พวกเนื้อครับ ที่สุกง่ายๆนะครับ ที่ทานขายก่อนนะครับ เอาลงก่อน จะใช้เนื้อลงก่อนนะครับ กดไว้ก่อนก็ได้ลูกค้า
สองสาม ค่ะพี่หนึ่งลงอะไรไปบ้างแล้วคะ
วันนี้ลงหนังครับคอหมูย่างแล้วก็มีตูด แล้วก็มีเนื้อไก่สับ ครับผม
นี่นะคะทุกคนพี่หนึ่งได้ลงส่วนชิ้นส่วนไก่ไปแล้วนะคะ ตรงข้างพี่หนึ่งนั่นไข่อะไรคะ
ไก่ทรงเครื่องครับผม
ที่เราที่เราทำไปในคลิปที่แล้วนะคะ ไข่ทรงเครื่องนะคะ หลังจากนึ่งเสร็จแล้วปุ้ยก็จะเอามาวางขายแบบนี้เลยนะคะ อุ่นๆร้อนๆเลยค่ะ
ลูกค้าชอบมากครับ
ลูกค้าชอบมากเลยนะคะ
นี่นะครับมันจะมีควันหน่อยนะครับแต่ไฟไม่ลุกนะครับ ควบคุมง่ายครับผม สามารถย่างทีละหลายหลายไม้ได้นะครับแบบนี้นะ เราไฟพลิกไปแบบนี้นะครับ ไฟจะไม่ลุกครับ ถ้าไฟลุกวิธีแก้ปัญหานะครับให้ใช้ขี้เถ้าขี้เถ้านะครับ โรยโรยบางๆนะครับบนไฟเปลวไฟนะครับให้เปลวไฟดับก่อนนะ
นี่นะคะ พี่หนึ่งของเราก็ย่าง ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ อีกสักครู่พร้อมขายได้เลยใช่ไหมคะ
ครับผมรวดเร็วทันใจแน่นอนครับ ย่างเป็นพวกเนื้อก่อนนะครับให้มันสุกง่ายๆครับขายให้ลูกค้าไปก่อนเสร็จแล้วค่อยลงโครงทีหลังนะครับ จะเราทำให้เราไม่เสียลูกค้านะครับไม่ขาดรายได้นะครับ
ขายทันแน่นอนนะคะ
ครับผม
นี่เราทำไก่ประมาณกี่กิโลคะ
ก็ไก่ก็ประมาณยี่สิบกิโลครับรวมหมูด้วยก็ประมาณสามสิบกิโลครับ บวกลบ
ต่อวันนะคะ
ครับผมบวกลบแล้วแต่นะครับ
มีข้าวเหนียวขายด้วยนะคะ ข้าวเหนียวก็ประมาณวันละสิบกิโลเนาะพี่หนึ่ง
ครับผม หน้าตาดีไหม
ค่ะพี่หนึ่งอะไรสุกบ้างคะตอนนี้
อ๋อมีหนัง
โชว์หน่อยจ้า
คอหมูย่างครับย่างออกมาสวยอย่างนี้ด้วย อืม
สวยมากเลยนะคะไม่แห้มและก็เกรียมเกินไปนะคะ
ครับ ครับเริ่มเข้าแล้วครับเอาอย่างนี้ครับ
อันนี้คือหนังเหรอ
ครับมีหนังเนื้อ
ไม้อะไรคะ
อันนี้คอหมูย่างไม้ละสิบบาท อ่า
นี่นะคะ ลูกค้าเริ่มเข้าแล้วนะคะ
ต้องตักแยกเครื่องไว้ก่อน
ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
ครับ
ก็จะใช้สิบบาทเจ้า เก่า ปุ้ยจะพาชมหน้าร้านด้วยนะคะ หน้าร้านปุ้ยก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักสดนะคะ ผักสดที่ให้ลูกค้าหยิบเองนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นทอดค่ะ จะมีมีสองตู้นะคะ ก็จะเรียงประมาณนี้นะคะ ก็ขายหมดทุกวันนะคะ ส่วนส่วนนี่ก็ส้มตำค่ะ ก็จะมีตำประมาณนี้เลย ราคาก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือไก่แดงของเรานะคะ ปุ้ยทำขายทุกวันนะคะ นี่ค่ะ เข้ามาดูใกล้ๆได้เลยค่ะ ย่างไม่ทันนะคะ ช่วงเวลานี้ก็ประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่งนะคะ เขาก็จะเลิกงานมานะคะ เราก็จะย่างย่างไว้ประมาณนี้เลย อันนี้เป็นไส้ย่างนะคะ เดี๋ยวจะลงสูตรในคลิปหน้าค่ะ ค่ะ นี่นะคะ
กดไลค์กดติดตามได้เลยคลิปหน้า
ติดตามดูคลิปหน้าได้เลยนะคะ คลิปหน้าจะมาสอนการหมักไส้ย่าง นี่
ขายดีแน่นอน
ขายดีแน่นอนนะคะ เพราะว่าไส้ย่างนี่ปุ้ยจะทำประมาณวันละประมาณสองร้อย สองร้อยไม้นะคะ สองร้อยไม้ก็หมดทุกวันนะ แล้วก็นี่เลยคอหมูย่างนะคะ คลิปหน้าเจอกันนะคะ นี่ โซนขายดีนะคะ ก็จะโซนนี้เลยส้มตำไก่แดงนะคะ ส้มตำไก่ย่าง ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นู๋ปุ้ย channel ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็คลิปต่อไปนะคะ มีเทคนิคดีๆอะไรปุ้ยจะมาแชร์ให้อีกนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย